ค่ะกินเที่ยว Tออฟวันนี้นะคะ อยู่บ้านนะคะ กักตัว วันนี้อยากทานอะไรแซ่บๆนะคะ วันนี้ตำแตงกุ้งสดค่ะ ใส่ปลาร้าด้วยนิดนึงนะคะ นัวมากค่ะ แล้วก็จะทานกับขนมจีนนะคะ เพื่อนๆมานะคะ เปรี้ยวปากค่ะ วันนี้หยุดอยู่บ้าน งดเชื้อเพื่อคนอื่น และก็เพื่อตัวเองนะคะ ฝากติดตามช่องกินเที่ยว Tออฟด้วยนะคะ วันนี้มาทานอะไรแซ่บๆ นัวๆกันนะคะ ตำแตงกุ้งสดค่ะ มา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  น้ำยาใหญ่ แล้วก็ขนมจีนนะคะ เส้นเส้นหมักค่ะ ไม่ใช่เส้นสด ตำเอง ชิมเอง กินเองนะคะ อืม อร่อย อืม อร่อยมากค่ะ เผ็ดนิดนึง นึกว่าไม่ค่อยเผ็ด ปกติเราไม่ทานเผ็ดอะค่ะ เผ็ดน้อย เผ็ดปานกลางกำลังดี คนที่ทานเผ็ดก็ คงจะ สะใจเนาะ แต่เราเผ็ดมากมันไม่ไหวอะค่ะ มันจะร้อนในข้างในอะ อืม เพื่อนๆถ้าอยากอะไรแซ่บๆก็สามารถทำเองได้นะคะ ไปตลาดก็สวมหน้ากากนะคะ มัน ล้างมือ พกเจลไปตัวไปเองก็จะดีกว่านะคะ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ อืม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ